สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการที่มีการอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับ วันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับ ไปติดตามกันครับ รายการแรกของนี้ครับ พระบูชานั่งกระต่ายหลวงปู่แย้มวัดสามงามขนาดหน้าตัก 9 นิ้ว ปี 2544 มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญพระนอนจักรีนะครับรุ่นแรกเนื้อเงินลงยา มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับพระกิ่งนิรันตรายพระชัยวัดลาดประดิษฐ์ปี 2515 เนื้อนวะโลหะ มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญครูบาขาวปีนะครับวัดพระพุทธบาทผาหนามนะครับปี 2495 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับวัดสวนภูปี 2468 เนื้อกระไหลทอง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับรายการต่อไปครับพระปิดตาพระสังฆราชอยู่วัดสะเกตเนื้อไม้โพแก่มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อชาวัดหนองป่าพงปี 2518 เนื้อเงิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับหนังเสือจานมือหลวงพ่ออู่วัดโพทะเล มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเสือหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสก่อนปี 2500 จนถึงปี 2529 นะครับเนื้องาแกะมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันปลายครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับพระขันเขาควายเผือกนะครับหลวงพ่อโศกวัดปากคลองบางครกประมาณปี 2470 ถึง 2482 ครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับพระเครื่องนะครับที่ทางทีมงานพระเครื่อง3มิติของเรานะครับทำการรวบรวมข้อมูลแล้วก็ออกมารีเสิร์ชนะครับนะไม่รู้ว่าจะตรงใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่าครับเหมือนเดิมถ้าเพื่อนๆอยากรู้พระอะไรหลวงพ่ออะไรมีการเช่าหาในปัจจุบันราคาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจและ YouTube นะครับพระเครื่อง3มิติของเราด้วยอยากให้ถึง 200,000 ซับไวๆนะครับ วันนี้ผมแอดมินแบงค์นะครับต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ